งอกันงอ
กราบสามกราบ
ฮ้อนนะฮ้อนไม่ใช่หรอ
กราบ
นะโมสาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จับกัน
ลูกหลานผูกให้ก็ได้
มื้อนี้วันสงกรานต์มาขอพรพ่อกับแม่
ผูกแขนให้ ตากับยายอายุมั่นขวัญยืน ใช่ไหมคุณเรียนว่าอะไรนะ อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพล่มไทรลูกไป
คุณว่าจะเอาเท่าไหร่เอา100 ปี
ให้อยู่กี่ปีนะ ให้ตาอยู่กี่ปีนะ100 ปี
ใจแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนที่ผู้
ไปโรงเรียนนั่นมาเมื่อใดมาถามเมื่อนั้นไปโรงเรียนเมื่อใดมาถาม
ตากี่ขวบแล้วใช่ไหม
อยู่น้ำลูกน้ำหลานโดนโดนเป็นลมโพลมไทรให้ลูกหลานโดนโดนความ เจ็บให้ไปไกลๆความเจ็บอย่าได้ความไผ่อย่ามีความบดีอย่ามาต้องให้มีแต่ความดีความสุขความเจริญอยู่กับลูกหลานโดนโดนสาธุ
ดูจนครูลิ้นได้เป็นครูเป็นนายคุณเห็นครูลิ้นบวชสักคืน
ครูลินโตขึ้นแบบ
ร้อยผู้บวชก่อน
อ้าวผูกแขนให้ตาเร็วพี่แคท พี่มี่เอาผูก คุณลิ้นผูกไหมไม่ถึง
ไม่ผูกให้มันมองไม่เห็นเลยเลย
ผูกให้คุณลิ้นนะ ไหน อ๋อคุณลิ้นจะผูกให้ตา
ให้ตาอยู่กับลูกหลานไปโดน
ก็ผูกนี่ผูกให้ผูกมัดแขนให้
มีความสุขหลาย
เอาช่วย
อยู่สิมีความสุข
ดูพี่นี่เขาผูกยังไงดูก่อนดูไว้ก่อน นั่นแหละ
อยู่
เออ
ฉันมัดไม่เป็น
จ้า อะไร
อะไรแค่กระบี่ละเส้นเดียวกันนะไป
บ่ได้ใส่แว่นเดี๋ยวบ่เห็น
เอาบ่ มัดอยู่ได้หรอ
บ่ได้ใส่แว่นเดี๋ยวบ่เห็น
เออไม่ได้ใช่ไหมละ
เดี๋ยวบ่ถนัด
เอามัดยังไงเนี่ย
เอาหนังงั้นน่ะหนังงั้นน่ะ
เอาบอกตาดิ
กี่ปีอายุกี่ปีให้ตาอยู่กี่ปีนะ
100 ปี
100 ปี
100 ปีเลย
100 ปีเลย
รอให้ผู้บวชก่อนนะบอกดิ อยู่ยันผู้บวชนะว่าไง เออ
พอดีพอดีพอดี
เอาอีกทบนึงผูกอีกรอบนึง
แถวเนียนไม้ สอด
ผูกอีกรอบนึง นั่นแหละ
สอดนั่น
นี่เอาอันนี้มาสอดนี่เอาอันนี้เอาส่วนนี้มาสอด
ดึง เออนั่นแหละสาธุ อยู่100 ปี
ไปไหนอ่ะ
เอาแค่มาผูกบ่
เอาผูกไอ้มี่เลย
เนอะผูกไว้ของใครของมัน
ไอ้แค่ไอ้ หมูมาทำใน
ไม่อ้ำอีก
ตา แข็งแรงแข็งแรงด้วยตาว่าต้อง เจ็บต้องปวดเนี่ยอย่างเดียวเด้อ ยึกกับลานเดินดู ปวดใจปวดเนี่ย ไม่ใช่เดี๋ยว ต้องไปฉีดยาแล้วนะ
เอามาผูกตาได้เลย
เอาครูไปไหนอะครู
ไปบ้าน
ใส่อยู่ในใจ
พ่อเสียงดังๆตัวตาไปสิได้ยิน พ่อบอกเสียงดังตาบ่ได้ยินเนี่ย
สาธุ
รถน้ำรถน้ำตาเขาสิได้ไป อาบน้ำแต่ละคันหน่อย
คือหดจะมือ
เอมี่ไปเอาจอยเอาจองหน่อยมา
ขันลอยลอยอ่างขันลอยลอยอ่าง
นั่งหน่อยไหน
นี่นะ
นั่นแหละที่พี่โฮนั่นแหละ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 
หดน้ำนาทีไหม ตาจะได้เย็นๆเลย
อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นร่มเย็นคือจะน้ำเย็นเย็นนี่แหละ พ่อแม่อยู่เย็นเป็นสุขลูกหลานก็อยู่เย็นเป็นสุขน้ำสาธุ
อ้ำ
ตรงไหนล่ะ ไอ้โฮสงกรานต์เป็น10 ปีก็คือ 10 ปี20 ปีละ เอา จนกว่าลูกจะได้ไปต่างประเทศ
อยู่โดดๆจนกว่าสิได้อุ้มหลานอุ้มเหลนยายแคท
โอ้
ล่ะ
ย
โอ้ยอยู่จนตาได้อุ้มเหลนยายแคท
ความจะได้กว่า
เรียกครูมาดิ
โอ้ หดหน้าตาดิ
โอ้ผู้โหดไป
ยัง
สงกรานต์ให้ตากับยาย
อ้าวรดน้ำรดน้
อ่ะหดน้ำหดน้
โอ้ให้ตาแบบน้ำมาผูกขยายต่อมัน
ใช้แก้วตักกิน
ำเออนั่นแหละสาธุ
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ นั่นแหละ
ให้ตาอยู่ร้อยร้อยปี เอา
สาธุ
ก้มหัวให้แน่ก้มลงก้มลงเออเออเออให้เจ้าขี้ดื้อเจ้าขี้ดื้อเด้อ เจ้าขี้ดื้อเด้อหลานหน่อย
เรียกเลย
เอาผ้ามาเช็ดกัน
จับมือแล้วเหรอ
หอมก่อนหอมก่อนนะคะ ใจเย็นๆไม่คิดอย่างไร สมองปลอดโปร่งลูกหลานเขาฟังเขาปลาเบิดทุกคนแล้วล่ะ เขาพึ่งพาใส่เขาได้เบิดแล้วผู้ใดบ่ได้ก็สร้างมันมันหาเอาเอง ของหาไว้ก็ใส่
ถอดกางเกงได้บ่ล่ะ จับออกนี่ก็ได้ เก้าอี้เราอยู่ได้หันบ่ล่ะ
เอานอกมาอยู่
ไม่จ้ะ เดี๋ยวอวยพรมาจังได เศร้าซะเด้อตีนออกห่อน <laughs> เศร้ากระตุก <laughs> ไปไกลๆเด้อ <laughs> ได้นอนหลับดีๆ
เห็นไหมแคท ผูกแขนยาย
สิให้พรหยังวะ
นั่งข้างล่างตัว
ให้ยายสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ คิดหยังน้อยบ่ต้องคิดมาก อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ให้ อยู่นำบ่ต้องคิดหลายดอก ฟังแม่ไปบ่เชื่อ อยู่ให้อยู่นำหลานโดนโดน